ปัญหาการคุกคามทางเพศ เป็นปัจจัยหนึ่งของการสร้างความรุนแรงทางเพศ เพราะอาจถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำความผิดทางเพศ อันนำไปสู่ปัญหาการข่มขืนกระทำชำเรา หรือปัญหาอนาจาร และความผิดเกี่ยวกับเพศอื่น ๆ ที่ร้ายแรงตามมา คนในสังคมไทยส่วนใหญ่ยังคงสับสน และไม่ทราบว่าอะไรคือการคุกคามทางเพศ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว พฤติกรรมการคุกคามทางเพศได้มีปรากฏอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน แต่ปัญหานี้กลับไม่ได้รับความสำคัญ อีกทั้งการคุกคามทางเพศ ถือเป็นปัญหาอีกรูปแบบหนึ่ง ภายใต้สิทธิความเป็นธรรม ปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกบุคคล ทุกเพศ ทุกวัย ทุกๆที่ และทุกเวลาในสังคม และเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบทั้งด้านร่างกายและจิตใจของผู้ที่ถูกกระทำเป็นอย่างมาก การคุกคามทางเพศ หมายถึงการกระทำหรือพฤติกรรมทางเพศที่ผู้ถูกกระทำไม่พึงปรารถนาหรือไม่ต้องการ โดยการคุกคามทางเพศอาจอยู่ในรูปแบบของการแสดงออกทางวาจา เช่น การพูดจาล่วงเกิน การพูดเกี่ยวกับเรื่องเพศ เป็นต้น กริยาท่าทางหรือการแทะโลมทางสายตา เช่น การจ้องมองส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นต้น การสัมผัสทางด้านร่างกาย เช่น พยายามใกล้ชิด โอบกอด แตะเนื้อต้องตัว โอบไหล่ เป็นต้น การส่งข้อความในเชิงอนาจาร เช่น การเขียนจดหมาย การทักแชตข้อความ หรือการส่งรูปภาพโป๊เปลือยให้ผู้อื่นดู เป็นต้น กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามทางเพศของประเทศไทย ถือเป็นความผิดทางอาญา การกำหนดโทษสำหรับความผิดเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศของประเทศไทย ฐานความผิดมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่น อันเป็นการรังแก ข่มเหง คุกคาม หรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ผู้ใดกระทำความผิดในที่สาธารณสถาน หรือเป็นการกระทำที่ส่อไปในทางล่วงเกินทางเพศ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดกระทำความผิดโดยอาศัยเหตุที่ผู้กระทำมีอำนาจ หรือผู้ถูกกระทำอันมีความสัมพันธ์ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชา นายจ้าง หรือผู้มีอำนาจเหนือประการอื่น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท การกำหนดโทษสำหรับการคุกคามทางเพศคุ้มครองแรงงาน บทลงโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืนมาตรา สิบห หก นั้นได้บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ความว่า มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา สิบหก ต้องระวางโทษไม่เกิน สองหมื่น บาท กฎหมายเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศของประเทศฝรั่งเศส การกำหนดโทษของประเทศฝรั่งเศส เป็นการแบ่งประเภทความผิดอย่างมีลักษณะและเป็นระบบ เรียกว่าการแบ่งประเภทความผิดแบบไตรภาค โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มได้แก่ หนึ่ง ความผิดอุกฤษโทษ สอง ความผิดมัชฌิมโทษ สาม ความผิดลหุโทษ ตามมาตรา สองร้อยยี่สิบสอง ถึง สามสิบสาม บัญญัติไว้ว่า หนึ่ง การคุกคามทางเพศที่เป็นการกระทำอันเป็นการรุกรานผู้อื่น โดยการใช้คำสั่ง การข่มขู่ หรือการบีบบังคับ เพื่อจุดมุ่งหมายให้ได้มาซึ่งประโยชน์ใดๆในทางเพศ สอง การคุกคามทางเพศไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบลักษณะเดิมๆซ้ำๆกันหลายครั้ง เพียงครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นความผิด มีโทษจำคุกและปรับ สามหมื่น บาท จะเห็นได้ว่าประมวลกฎหมายอาญาของประเทศไทยได้บัญญัติความผิดเกี่ยวกับเพศไว้สี่ฐานความผิดหลัก ซึ่งประกอบไปด้วยความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา ความผิดฐานกระทำอนาจาร ความผิดฐานค้าบุคคลเพื่อความใคร่ และความผิดฐานค้าสิ่งลามก แต่ยังไม่ปรากฏความผิดฐานคุกคามทางเพศ เพื่อคุ้มครองผู้เสียหายจากการกระทำดังกล่าว ทั้งๆที่พฤติกรรมการคุกคามทางเพศเป็นความผิดเกี่ยวกับเพศที่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดในสังคมไทย เพราะอาจถือได้ว่าพฤติกรรมการคุกคามทางเพศนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำความผิดทางเพศ อันนำไปสู่ความผิดอื่นๆเกี่ยวกับเพศที่ร้ายแรงตามมา